แรงดีมากเลยอ่ะ ดูสิ โอ้โห นี่ของทางใจปูนะเป็นเลื่อยเปิดมาดูฟึบนี่เลย เป็นเลื่อยโซ่ของใจปูนะครับขนาดหกนิ้วนะทุกคนนะ หกนิ้ว ตัวนี้เลย โครงสร้างพลาสติกเป็น เอ บี เอส ครับ brushless motor นะแล้วก็กำลังแรงดีมากๆเลยนี่มีที่หยอดน้ำมันโซ่ตัวนี้ด้วย คือจะเอาไว้หล่อลื่นตรงนี้ก็มีไว้ปรับ ปรับความตึงความหย่อนของโซ่ มากับ hard case นะลืมบอกเขามากับ hard case ของเขากล่องดูแข็งแรงบึกบึนดี มีตัวชาร์จมาให้แบบนี้หนึ่งอันเป็นชาร์จขนาดสองแอมป์นะหนึ่งอันมีโซ่สำรองมาให้มีขวดใส่น้ำมันมาให้แบบนี้ ตัวเครื่องของเขาก็จะบอกสถานะของแบตเตอรี่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ กดเข้าแบบนี้ไม่เข้านะมันเป็น safe คุณจะต้องกดนี้เข้าก่อนนะ แบบนี้ เสียงนี่แรงดีจริงๆครับของทางใจปูตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่ขนาดสิบห้าเซลล์โครงสร้างพลาสติกเป็น เอ บี เอส นะแผงข้างในวงจรนี่จะเป็นแผง บี เอ็ม เอส แบบ ห้า เอส สาม พี นะครับ ห้า เอส แรงดันไฟ ยี่สิบเอ็ด โวลต์ เป็นแจ็คแบบ เอ็ม ที นะ ใช้กับของทันสู้ได้ใช้กับมากิต้าได้แล้วก็ใช้กับทางของใจปูได้ด้วย ใส่ด้วยกันได้ แบบนี้ เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ จำนวน สิบห้า เซลล์ที่อยู่ข้างในนี้ โอเคครับอยู่นะเนี่ยใหญ่กว่าแขนผมเยอะเลยดูดิ นี่เลย ใหญ่มากอะ่ะ เดี๋ยวมาดูกันเน้นนิดนึงนะใครที่ใช้นะแนะนำให้เอาไม้เนี่ยมาอยู่ตรงนี้นะ ไม่ไม่แนะนำแบบนี้ ไม่แนะนำให้ทำอย่างนี้นะให้เอาไม้มาใส่ตรงนี้แบบนี้ แรงดีมากเลยอ่ะ ดูสิ โอ้โห โอ้โห ดูดิดูชิ้นงาน กินเนื้อแบบเนียนๆแบบละเอียดเลยอ่ะกินแบบกินเนื้อกินเนื้องานเนื้อไม้แบบได้ดีมากอ่ะอีกสักอีกสักรอบ ดูครับ ช่องตรงเนี้ยเศษไม้อ่ะเขาจะร่วงลงมาไม่มีติดเลย แล้วก็มีกาดตรงนี้กันดีมากๆดูดิ ดูการกินเนื้อไม้ของเขา ไม้แบบเนื้อไม้แบบละเอียดเลยคือแบบว่า กินได้ดี เจ้าใจปูตัวนี้ผมแนะนำเลยใช้งานดีจริงครับแนะนำเลยบอกเลยเดี๋ยวโต้งธนากรแนะนำครับ